โอ้ไลน์มา
อย่า
บุกบ้านแอด
บอกแล้ว
โอ้ย
ไลน์มาเร็วนะ
ชัยแต่เช้าโดยไม่ได้ตั้งตัว
แต่เรื่องว่าจะออกไปพี่ลอมเลยว่าอย่าเพิ่งออกไปว่างั้นเอ้ามีอะไร
โอ้แจ้งข่าวเร็ว
เอออะไร
เนอกว่างั้น
มากเลย
ไงคะ FC
พี่ลอมบอกว่าอย่าเพิ่งออกไปผมเลยจะออกผมกำลังจะออกไปสวน
ไปไหนไปไหนไปไหนไปกับพายุไปไปไหนมองไหนมองไหนพังมองไหนพัง
บัว เดี๋ยวพายุยังไงเนี่ย
ไปไปไปเบิ้งดูเบิ้งดู มองไหนพัง
เย็ด
มันมัดไปหมดแล้ว
เฮ้ย
ตายแล้ว
สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องภูผาชัยชัยพา
ตายแล้ว
โอ้โห
โชคครับ
มาถึงก็แซวเลย
ตายแล้ว
โอ้ยไอ้นั่นไอ้ไอ้นั่นมันตายอยู่แล้วครับ
โอ้ย
ลูกใครนะคะวันนี้
ก็มันตายนั่นนะครับ
โอ้ยปลูกไงวะนี่ปลูกให้มันตายเนี่ย
อืม
ไอ้นั่นมันบ่มีห้า
เป็นแนวใหม่ ดูดิ
โอ้ยมันบ่มี
เอาแล้
มันบ่มีห้ามันก็เลยตาย
วพี่น้อง
อะไรมันจะรอดวะนี่
เดี๋ยว
รอดอยู่
ใช่
แสดงว่า
นี่เด้ครับ
มาถึงเลยรื้อ
ไม่ได้ไป
นี่นี่นี่
ครับมาถึงรื้อเลย
ดูงานอยู่ข้างบ้านลุงเหรอ
ไอ้ชายก็บอกที่เอาที่ตายๆมาเผื่อมันเปลี่ยน
รื้อแล้ว
อ่านี่นะคะ
อันนี้ก็ตายแล้วนี่
ตายโอ้ยเอาไปโอ้ย
แต่ไผ่ของลุงที่อ่า เอาไว้ข้างบ้านครัวนะคะก็
น้อยพอ
นู่นครับมันปลูกอยู่พูดครับ
จะเป็นหมดนะคะ FC เนาะของลุงนะ
โอ้ยังเขียวอยู่เลยแต่ตายแล้ว อันนี้เนี่ยไม่รอดต้นเลยนี่
อ่า
ถอน
อ่านี่นะคะ FC
อันนี้มันปลูกไว้จะรอดพูดครับมันมันเกิดเอาไปปลูกหมดแล้ว
ติ่งไปทุกเรื่อง
แล้วมะพร้าวพี่รอมตัวไหนต้นไหนบอกรอดไม่รอดเมื่อวานเนี่ย
โอ้ยของพี่รอม
มันไม่มีไอ้กะลานะลุงมันจะรอด
เออ
ไอ้
อ่า
ไหมลุงไปดูดิ
ลุงลุง
โอ้ยกับมันรอดกับปาฏิหาริย์เท่านั้นแล้วกัน
ไปเบิ้งไปเบิ้งกัน ไปเบิ้งสถานที่ชีวิตไล่เกษียณ
ต้นมะพร้าวมัน มันตั้ง
มา
ใคร
ลุง
ยังไง
นะคะวันนี้
เอ้ย
เออ
แซวแซว
เซอร์ไพรส์ไง
มาเซอร์ไพรส์มา
โอ้ย
ถ้าบอกก่อนก็ไม่
เซอร์ไพรส์
ลุง
เซอร์ไพรส์
ไปดูไปในไปดูสถานที่ในเกษียณเหรอ
มายังไงผมก็
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวงงไหม
ครับ
วันนี้จะไปต่อไหม
เนี่ยงงไหมเนี่ย
งงไปไป
สิ่งเรา ไปใช่ไหม
อ๋อ
ผมกำลังจะพอไอ้รอมนนี่แหละ
โอ้
ก็เลยพี่รอมว่าอย่าเพิ่งออกไปอ้าวมีอะไรเนาะ
เออ
เออแล้วบอกไอ้ชายบอกอย่าเพิ่งออก
ตื่นยังคุณนายตื่นสายน่ะ
อยู่ดีๆ โน่นครับ
โอ้
อาบน้ำอยู่ครับ
เร็ว
เอา
กำลังอาบน้ำอยู่ไปอยู่
เออเออมากินมะม่วง
โอ้
โอ้มักมะม่วงเลยพี่น้องรัก
โอ้ยแบบม่วงมาพี่นอน
ไหนไหนเขาตื่นแล้วว่ะปลุกเขาก่อนดิ
มะม่วงแล้วพี่น้องเลย
โอ้
เอาแล้วบุกห้องน้ำบุกห้องน้ำ
ประตูห้องน้ำจะหลุดละ
เออ
เป็นประตูนั้นอีกประตูนึงครับ
เออ
โอ้
เอ้
เอ้
ย
ย
ปล่อยแล้วก้อนอยู่มาดิน่ะ
ล็อกประตูก่อนหลุด
เอ้ยโอ้โหมาถึง
ไม่ใช่ลืมล็อกคอนอีก
ลืมล็อกก่อนงานเข้าเลย
มาถึงโวยวายเลยพี่น้องโอ้โห
โอ้ยขี้หดตดหายไปแล้ว
โอ้ย
ลุงมีดอยู่นี่เอามีดเหรอ
โอ้ย
อืม
เนี่ยเอามีดเอาเนี่ยลุง
เปิดประตูให้เปียกหน่อย
ลุงมีดเนี่ย
สี่ครับ
อืม
สี่ไร่
เปิดประตูให้เปียกหน่อย
เป็นครั้งแรกที่พี่พี่เสือได้มา
ครับสมบัติเจ้าคือหลายแท้
อ๋อเหรอ สี่ไร่
เจ้าต้องทำห้องเก็บสมบัติแล้วเนี่ย
เคยมาเลย
ใช่ก็รอรออยู่อีก
วันนั้นอยู่
โอ้
อีกประมาณ
นั่งนั่งอยู่
สมบัติ
สองสาม
สุรินทร์
เยอะมากเลยนะ
เดือน
เอาชิดเลยชิดมาแล้วตาม
หยิบถูกไหมเนี่ย
ฮะ
หยิบถูกไหม
อีกสามเดือนจะทำ
หยิบถูกไหมหยิบถูกไหม
นะถูกครับ เพราะว่าจัดเอง จัดเองเรียงเอง
อ่ะไปดูไปดู
อ่ะ
นะ
เดี๋ยว
อ่ะ
ก่อนที่จะไปดูสวน
เดี๋ยว
เออ
ผมงงผมว่าพี่รอมบอกว่าอย่าเพิ่งออกไป
เราจะไปทางนี้
ผมก็ไม่รู้
เราจะไปทางนี้ก่อน
นี่ผมออกไปรถลุงวิ่งมา
โอ้โหนะฮะดู
โอ้รถลุงมาสวนพี่น้อง
อันนี้เขาเพาะอะไรไหมเนี่ย
นะครับ ผมก็เลยว่าจะออกไปออกไปทำงานน้องมนต์ก็พอดี
เนี่ย
ต้นอะไรเนี่ยเพราะต้นอะไรเนี่ย
อืม
อันไหนครับ
เนี่ย
เพราะต้นอะไรไม่มีใบเลยเนี่ย
กระหลำ
อ๋อ
กระหลำยี่สิบห้าต้นเกิดอยู่แค่สองต้น
โอ้โห
ก็ผมบอกแล้วว่าอย่าไปปลูกไอ้มูมันปลูกมันไม่ได้กิน
เออเออกะหล่ำ
ต้นกระหลำ
ต้นกระหล่ำ
ยี่สิบห้าต้นเกิดอยู่สองต้น
โอ้
ย
นี่แหละสองเดือนสามเดือนมันได้เท่านี้แหละ
เออ
โอ้ต้นกระหล่ำ
ก็มันไม่เกิด
อ่ะแกก็อยากท
อืม
อืมไม่แกก็อยากทำ
ก็ยังอย่างนี้แหละ
มันร้อน
ปลูกแล้วมันก็เป็นอย่างนี้ใช่อากาศมันร้อนด้วยแล้วมัน
จ้ะ อืม
นั่นไง
ไป
คนไม่เคยปลูกด้วยก็อยากปลูกนะ
FC
ทำเทิงเอาไว้ร้องคาราโอเกะบ่
ก็ลอง ก็เอาไว้ขึ้นตอนเย็นๆช่วงหน้าหนาวอ่ะ
เออ
ช่วงหน้าหนาวกับอากาศเย็นๆตอนเย็น
ไม่ใช่เวลาลมมาก็ขึ้นไปยืนเด้อ
ขึ้นไปแล้วเมื่อวาน
ไททานิกเลยเด้อ
เออยังไม่ได้ขึ้นออกไป ก็รอช่วงหน้าหนาวช่วงนี้ร้อน
เออ
พี่ร้องทำรั้วเหรอ
บ้านพี่ลอมใช่ทำเป็นกำแพงกันดิน
โอ้
ก็บอกพี่ลอมว่าถ้าดินพี่ลอมไหลลงมา ผมปรับเม็ดละห้าพัน
อ๋อ
นึกจัก
มันก็ดีนะ
ตอนแรกว่าจะทำกำแพงปูนแล้วทีเนี้ยเขามาดูแล้วมันตกของพี่ลอมมันตกเกือบตกเกือบแสนห้า
เออเออ
โอ้โฮ
กำแพงกันดินนะ
อืม
โอ
จ้ะ
มัน้แพงก็เลยแกก็เลย
ใช้ไม้
เอาไม้มาทำ
เอาไม้มาจากไหนอะ
อืม
เอ่อไม้ที่เขาของชาวบ้านที่เขารื้อที่เขารื้อออกแล้วก็ทำกำแพงปูนอ่ะ
อืม อ
ก็เลยไปขือซื้อหลักไม้เก่าเข้ามา
ม อืมแล้วมาจ้างชาวบ้านทำอีกเหรอ
อืม
ใช่ถ้าจ้างชาวบ้านที่แถวนี้เขาทำก็ไม่แพง
อืม
จริงๆเขาก็ไม่ได้นั่นหรอกเพราะผู้ดีผู้ใหญ่บ้านบอกว่าเดี๋ยวก็ช่วยทำ
ค่ะ ค่ะ
เออ
ครับมีอยู่แค่สี่ห้าคนแล้ว
แล้ว
อืม
อ่านี่ไม่กล้าข้ามเลย
โอ้ยมาตรฐานอยู่ครับ
อ้าวลุง
เป็นจังไดนอนนี่งั้นลุงกระโดดข้ามคลองเลย
วิ่งข้ามเหรอ
แต่ต้น
ไป
ไปยังไงไปได้ปะเนี่ย
โอ้
โอ้ยกระโดดข้ามคลองลุงกลัวช็อตช็อต
เอายดูข้าม
โอ้โอ้โอ้
เจ็ด
โอ้
โอ้
เจ็ด
โอ้
โอ้
เจ้าคือกล้าข้ามนี่
โอ้ยแข็งแข็งแรงอยู่ครับ
สะพานกากา
เจ้าเจ้าเหยียบตรงไหนห้อยเจ้าไหมห้อยตีนเจ้าไหม
เออ
โอ้ยมันก็แข็งแรงอยู่
เออเออเออ
โอ
เออลุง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 
้ ย โอ้ย
โอ
ลุง้
สะพานมีไม่ข้าม
ไม่ไว้ใจ
เออ งงกับสะพานก็มี
ไม่ไว้ใจสะพานบ่ดิ
ลุงช่างไม่ไว้ใจสภา
โอ้โห งั้นเราข้ามเองดีกว่า
ก็แข็งแรงอยู่ครับ
เออ เออ
อืม
โอ้ย
อย่าบอกนะจะกระโดดน่ะ
อย่าโดดเด้อ
มันบ่ได้
อย่าลุงอย่า
มันบ่ได้
แข่งขาเด้อครับ
โอ้โอ้โอ้
โอ้โห
โอ้ยบ่กล้าข้ามบ่กล้าเหยียบเลยนะ
โอ้ยลุง
มันบ่ได้
ขยม
เออ
แข็งแรงอยู่
นู่นนะขยมนู่นนะ
โอ้ มันบ่เป็นหยังขยมได้
นู่นไง
โอ้โหดู
ไม้มันแห้งแล้ว
ไปขยมตรงกลางนู่น
เอาเดิน เอาแค่เดินละลุง
มีแอนไปขยมตรงกลางนั่นน่ะ
เอาไม่ใช่บ้านขยมสิ
ไปในบ้านขยมเนี่ย
เออ
ขยม แข็งแรง
เอาตรงเทสดีกว่างั้นค่อยไม่กล้าไปด้วยเนี่ยนะ
โอ้ย ลุงก็ได้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอาเอาเอา
เฮ้ยเฮ้ย
มันแผ่นเดียวมันไอ้ตะปูมันหลุด
กระดานมันพลิก
อุ้ยตายแล้ว
มีแผ่นหนึ่งที่ไม่ได้ตอกตะปูไว้
โอ้ยลุงช่าง
ตะปูมันจิกไม่ถึง
ขาสั่นเลย
มันเป็นตะปูมันสั้น
มันหนาใช่ไหม
เออ
ใช่ไม้แผ่นข้างล่างมันหนา
ไปได้ไงวะเนี่ยไม้มันหนาตะปูมันตอกไม่ถึง
ใช่
แล้วไม่กล้าข้าม
เอาละ
เกือบแล้ว
เลยค่ะ
รู้ อย่ากระโดด
ข้ามเลยพี่น้องเมื่อกี้
นะครับ
แล้วแล้วแล้วค่อยจะไปยังไงวะเนี่ย
โอ้ยสะพานนี้นะ เนี่ย
อะ
สะพาน
อันนี้ดินแน่นไหมเนี่ยน่ะ
แน่นครับแน่น
แน่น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 
ฮะ
แน่น
โอ้โหโอ้
โอ้ยปลอดภัยกว่านะปลอดภัย
ผมไม่ได้ห่วงลุงนะห่วงโทรศัพท์
โอ้ย
ห่วงโทรศัพท์นี่
โอ้ยน้องพี่น้อง
ได้ช็อตเด็ดด้วย
โอ๊ยเมื่อกี้ถ้าเราไปยืนอยู่ตรงนั้นเนอะลุงโดดมาเราเบรกไว้ก่อน
เออทำอะไรให้ตื่นเต้นตลอดนะคะ
เจ้าไม่ได้ทำ
ว่าวันนี้ FC คะป้าท้ายบ้านได้มาถ่ายคลิปข้างนอกนะคะ เพราะว่าวันนี้เราไม่ได้ขายก๋วยเตี๋ยวนะคะ แล้วกลับไปจากนี่ก็จะไปซื้อของนะคะ
มาดูเหรอ
FC จ๋า
ขามีมะละกอ
ถ้าเป็นไปในนั้นมันเป็นแสนสองแสนโน่น
ไอ้นั่นน่ะแสน
นี่นะคะ FC
นั่นเป็นกำแพง
ที่ไหน
แผ่นถึงครับเขามาตีตีราคาเรียบร้อย
เออนี่ค่ะ
โอ้ยก็คิดค่าช่างละมั้งแสนหนึ่งอ่ะ
โอ้นี่
อะฮะ
อันนี้แตงไทยหรือแตงกวา
ไม่ ค่าของกับค่าช่าง
ไหน เอ่อ
ค่าของกับค่า
ฟัก
มันตก
เป็นเท่าไหร่
ฟักเหรอ
มันตกเอ่อช่องละสามพันนะครับ
อืม
ถั่วตอนนี้หมดหมดช่วงออกลูกแล้ว
โอ้ยมันค่ารวมค่าช่างอันนั้นน่ะ
ไม่ครับเฉพาะค่า
นะฮะ
เออ
ไม่มีฝักแล้วนะ
ของครับ
เป็น
ค่าตัวเขาละ
โอ้เก็บ
เนี่ย FC
อ่าให้ให้เก็บไว้
ครับบริษัทเข้ามาดูแล้วครับรวมทั้งเฉพาะค่าของอะ
วันนี้บุกพื้นที่อาณาจักรเลยนะ
ล็อกละสามพันสามเมตร
ไปเว่า
นี่นะคะ
กำแพงแค่นี้หอดแสนหาว่าอะไร
อันนี้บะแมสไอ้นั่นน่ะถึงครับไอ้นี่วิ่งจากนู่นมาถึงนี่
ใช่พี่ชัย บ้านกกอกทำมงค่อยยังไม่ถึงสองแสนเลย
อืม
โอ้ย
อันนี้แค่นี้แต่แสนน่ะ
เป็นหลักแสนไอ้ชายบอกเป็นหลัก
อันนี้ถึงครับ
โอ้
แสน
ถึง
ย
พี่ชัยไม่ใช่ไอ
กำแพง
หาว่าอะไรเป็น
เดี๋ยวเดี๋ยวไปแจ้ง
หาเรื่องหา
แสนน่ะ
ความนะ
เรื่องไงไอ้
ว่า
ค่อยตกใจค่อย
ที่เนี่ย
ไปแจ้งความ
เลยมาดูว่ากำแพงอะไรว่าถึงแสนวะ
แค่ถมที่โดยไม่ได้แจ้ง
อืม
แล้วถมที่ที่เยอะกว่าดินซุดเข้าไปหาพื้นที่ของพี่
นี่ก็
อ้าว
ให้มันเลิกเป็นประเด็นนะโอ้
แจ้งความได้เลย
ยหาเรื่องเนาะเจ้าเนี่ย
แจ้ง แจ้งความได้เลย แม่นี่แม่ แจ้งความได้เลยนี่แจ้งความได้
อันนี้อันนี้ที่ของ
แก
ที่ค่อยวะ
ใครอ่ะ
พี่ลองไหม
ตรงนี้เหรอ
เออ
ที่ค่อย
อ้าวเหรอ
เอาไม่ดูคลิปเขาเหรอ เขาจะมาเกษียณอยู่ที่นี่
จะมาเกษียณอยู่ที่นี่
เออวัยเกษียณ
อ๋
จะมาอยู่ตรง
เช็ด
อ
นี้
เช็ดมึงนะเล็กยึดตัวเพิ่นมึงนะพูดนะ
นี่นะ อาณาจักร
ว่าไอ้เพิ่นว่างที่เราที่ทำ
บอกว่าไปซื้อถมดินเลยที่นี่
พี่ลาวัน
ตอหม้อไว้ตรงนี้อยู่ตรงลุงยืนเนี่ย
มันจะไปยึดยังไงวะเนี่ยยึดกับลูกลังเลยนะ
ลุงเนี่ยมันอยู่ตรงนี้เนี่ยเขาทำตรงนี้แล้วก็เอายึดม
เราทำตอหม้อไว้ข้างล่าง
นี่นะขุดสระ
า อย่าไปทำแรงนะลุงนะ
อืม
ของพี่ชัยจะเป็น
ไม่มีไม่
โอ้ยสระอันนู้นสระของพี่ยูโร
ขุดคลองล้อมรอบ อันไหน
นี่เขตเนี่ยเสือดูเขตไม่เป็นเหรอ
อ๋ออ๋อตรงนี้เหรอ
นี่เขตพวกฝั่งนู้นคืออาณาจักรพี่ยูโร
อ๋อ ตั้งแต่เนี้ยนะตั้งแต่รั้วนี้นะฮะไปจนถึงนู่น
เออ ใช่นู่นน่ะไปถึงบ้านนู่นของพี่ยูโร
อ๋อเป็นเขตพี่ยูโร
ใช่
อ๋อ ก็คือติดกันเลยเนาะ
เออ ของพี่ล้อมแค่นี้
พี่ยูโร พี่ล้อม
ของพี่ล้อมแค่นี้
แล้วก็ ชายสาวโมน้อย
อย่าลูกอย่าอย่า
เออเออ
โอเคนะ
ใจหายหมดเลย
อะนี่ค่ะ FC
ทะนุถนอมมันอยู่เนี่ย
ก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะเออโอ้โหโห
ลูกไอ้ต้นริมเนี่ยที่มันไม่มีกะลาอยู่อะต้นต้นริมนั่นน่ะ
อ้าว
เห็นไหม
พี่ล้อมไอ้ไอ้แนวนี้มันทำไมเหี่ยวหมดเร็วเนาะ
ต้นริมนู่นน่ะ อ๋อ ตอนที่เขาถมดินตรงข้างๆนี่ไงเขาขุดขึ้นมาไงเอาหนีมาเพราะว่าเขาต้องใช้รถไถดันไง
อืม เสียดายเนาะกำลังจะโต
ก็เลยนะ
ถ้ามันไม่เป็นแบบนี้มันก็จะเหมือนต้นนั้นน่ะเนาะ
ถูกต้องโตกว่านั้นอีก
โอ้เสียดายว่ะ
สวยกว่านั้นอีก
แต่ก็ไม่ดีหรอก
เนี่ยมันเขียวเนี่ยที่ไม่มีกะลานะปาฏิหาริย์นะเนี่ย
แต่ก็ดีนะ ไม่ต้องมีต้นมะพร้าวตรงเนี้ย
ฮะ
พลาลมมันมามันจะ
อืม
เออ นั่นแหละพอมันเป็นตรงนี้มันเป็นทิศทางลม
เดี๋ยวเดี๋ยวกินมะพร้าวน้ำหอมที่นี่นะกินที่นี่
เออ
อันนี้เนี่ยลุงมะม่วงเบาอ่ะ ที่เขาบอกมีตลอดมีทั้งปีอ่ะ
ม่วงสามฤดูใช่ไหม
มันไม่ปลูกปลูกในกระถางไม่มีขนาดเลย
ไม่ ฮะปลูกกระถางไม่เป็นหมากเหรอ
คลิปก็ประมาณนี้นะคะ สวัสดีค่ะ